สวัสดีครับ พบกับช่อง DxShutter นะครับ วันนี้เราจะมีข่าวดี ที่แจ้งท่านผู้ชมนะครับ พังแม่ด้วนกับน้องเวหา ยืนยันว่าเข้าโขง
อีกตัวหนึ่งกำลังออกมาซ้ายมือ
พบกับ พี่ภูผาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
โวยวาย
โวยวายมาแล้วครับ
วันนี้ช่างภาพของเรา เป็นที่น่าเสียดายที่คาดกันเพียงไม่ถึง1 ชั่วโมงนะครับ ส่วนภาพที่เรานำเสนอตรงนี้เป็นภาพประกอบข่าวจากแฟ้มภาพนะครับ เป็นภาพโขงของแม่ด้วน ที่ดำโดยน้าบุษบานะครับ ในตอนที่ตามหาแม่ด้วนนะครับ ในโขงที่เรา นำเสนอนี้ไม่มีแม่ด้วนนะครับ กลัวจะเข้าใจผิดนะครับ สำหรับของแม่ด้วนที่เราทราบข่าวก็คือ เขาออกล่าสุดตอน6 โมงเศษๆของตอนเย็นวันนี้นะครับ จุดที่ออกก็คือจุดที่เป็น
แชมป์มานั่งแล้วแชมป์มานอน
เขาเรียกว่าผาตะแบก เป็นจุดเดียวกับที่แม่ หางทองมาเจอกับแม่ด้วนนะครับ และจากภาพที่เราเห็นจาก เพจที่เขาถ่ายช้างป่า ก็ยืนยันว่า ช้างโขงนั้นมีมากกว่า10 ตัวนะครับ ก็น่าจะเป็นโขงใหญ่ชุดของแม่ด้วน เพราะว่าช่วงนี้แม่ด้วนมี น้องเล็กก็คือ เวหา ก็เข้าใจว่าน่าจะไม่ไปไหนไกลนะครับ น่าจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้ และจากภาพที่เราเห็นก็ยืนยันชัดเจนนะครับ ว่าแม่ด้วนเข้าโขงแน่นอน แล้วก็ลูกเวหาน้องเวหาของเรา หรือที่เราเรียกว่าน้องแสนทรัพย์ก็ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ เจริญเติบโตขึ้นตามลำดับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะส่งช่างภาพไปตั้งแต่เช้านะครับ
ไอรินอย่ามานะ
ถ้าโชคดีเราอาจจะได้เจอกัน จะได้นำเสนอท่านผู้ชม ดูพัฒนาการของน้องเวหา ว่าโตขึ้นมากขนาดไหนนะครับ เสียดายที่ภาพที่คนอื่นถ่ายได้ เราไม่สามารถนำเสนอให้ท่านผู้ชมดูได้นะครับ เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ ที่ไม่ควรทำแท้ๆนะครับ
ไม่เข้าหรอกไม่เข้าหรอก
เดี๋ยวเราจะพยายามหาภาพที่ช่างภาพของเราถ่ายได้นะครับ
หันกลับมาแล้วครับ
มานำเสนอท่านผู้ชม ถ้าถ่ายได้แล้วเราจะนำเสนอในทันทีนะครับ
ทำไมเขาไม่ลงมากันวะ
ขอบคุณที่รับชมนะครับ
อุตส่าห์ขึ้นไปเรียก
พอแล้วพอแล้ว
สวัสดีครับ